สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผมแม็กกี้สถานพิเชษโชนนะครับผมรับบทเป็นโจฮันครับ
บาสเด็กอ้วนครับรับบทเป็น North ครับผม
ครับ character ของเรา
character ของโจฮันนะครับผมจะมีความอ่าหล่อเท่เรท่อ
ครับ นั่นแน่
นะครับมีความรวย
ฮัชชา
นะครับมีความ talent ตอนอยู่กับเพื่อน
เออ
ความจริงจังตอนทำงาน
เออ
นั่นแน่
เออ
แล้วก็ยอมให้กับคนคนเดียว
เออ
นั่นแหละครับโอ้ยมาเป็นมาเป็นก้อนเลย
นักศึกษาแพทย์ เป็นนักศึกษาแพทย์
เป็นนักศึกษาแพทย์ปีสองครับผม
สาแพทย์นะ
อ่าแล้วตัวเราปะ
ผมเป็น North ครับผมก็มีความอ่าซนแสบ
อืม
เกรียน
เออ
ซ่า
ใช่
นั่นแน่
ดื้อด้วย
นิดหน่อยอันแน่
สรุปแล้วเป็นนักศึกษาป่ะ
เป็นนักศึกษาครับเป็นนักศึกษาปีหนึ่งครับผม
เออ เรามาเจอกันโคจรมาเจอกัน
ใช่ครับผมด้วยเนื้อเรื่องเนี่ยมันอ่าเป็นลูกหนี้กับเจ้าหนี้
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นลูกหนี้กับเจ้าหนี้
นะครับมันจะเกิดเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วเสร็จปุ๊บก็กลายเป็นลูกหนี้กับเจ้าหนี้กัน
ใช่ครับ
ด้วยความดื้อซนของเขาก็ต้องเข้าไปปราบเขา
น่ะ
อะไรประมาณนี้ครับ
ประมาณนั้น
แล้วไงเราของเราอยู่ในส่วนของ part อ่าโปรเจกต์ตอนที่
ตอนที่สองเฮ้ยพูดได้ปะ
ตอนที่สอง
อ่า
ตอนที่สองเออ
ได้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 
ได้เนาะ
ครับผม
ยังไม่ได้บอกอะไรมาก
คือเหมือนกับว่ามันรวมสองเรื่องเป็นเรื่องเดียวก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะ
เป็นอ่าเป็น part เดียวใช่
จัด
ชวนจะยังไงใช่ก็เลยยัง่ไม่กล้าพูดตัวเลข
จัดวางยังไงใช โอเค
เดี๋ยวผิดพลาดเดี๋ยวผิดพลาด
ใช่ใช่ใช่
แต่พูดไปแล้ว
นั่นแหละดิ
นะฮะ
แล้วไงเวิร์กช็อปเป็นยังไงบ้าง
เวิร์กช็อปก็สนุกดีครับผมก็ก็ก็มีความสนุกสนานครับผมก็เอ่ออย่างที่บอกไปแรกๆก็ก็เขินๆกันนะครับยังยังไม่ชินยังไม่ชิน
สนุกสนานครับผม ใช่เกรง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 
ฝีไม้ลายมือกัน
อืม
ตอนนี้เริ่มเริ่มโอเคละ
โอ้ย
เริ่มเข้าเข้าที่เข้าทางเข้าปากกันละ
ใช่ฮะ
อืม
แล้วไงเราเราเล่นคู่กันเคมีเรียบร้อย
เคมีนี้ต้องให้ต้องให้ผู้ชมเป็นคนดูว่าเป็นยังไงนะครับผมก็ก็ต้องต้องให้ผู้ชมมาตัดสินนะมาตัดสิน
ใช่ครับ น่ะให้ทุกคนตัดสินดีกว่าเพราะพวกเราก็ด้วยความที่อ่ะเพิ่งรู้จักกันไม่นานแต่ก็คุยกันถูกคอเข้ากันได้ครับผม
อ่า
character เราฉีกบทบาทจากที่เคยแสดงไหม้
โอ ย
ที่เคยแสดงเน้นว่าที่เคยแสดงไม่ใช่ไม่ใช่กับบาส
อ๋อที่เคยแสดงเหรอ ที่เคยแสดงผมก็เคยแสดงอะไรที่มันซนๆเหมือนกันแต่อันเนี้ยน่าจะใกล้เคียงกับตัวเองมากที่สุดครับผม
ของผมก็จะคล้ายๆเนี้ยที่เคยเล่นมาก็จะคล้ายๆนี้จะเป็นความแบบว่าอยู่รอๆไม่รู้ทุกเรื่องให้เล่นรวยหมดเลยไม่รู้ทำไม
สงสัยถ้ายังไงอย่างตอน
น่า แหมเราพกเงินเยอะหรือเปล่า
วันนี้ไม่มีสักบาทเลย
<laughs>
นะครับโอ้ยผิดด้าน
เดี๋ยว กลับด้าน แฮ่เลย
อันนี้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 ตั้งใจว่าเราต้อง
มุกมุกครับ
มุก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 
เราเราต้องรับบทคนรวยตลอดนะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันคือได้ได้รับบทคนรวยตลอดกับอีกทีนึงคือสิบแปดมงกุฎเลย
ของผมก็เคยรับบทแต่ไม่ใช่คนรวยเป็นคนจน
เอา ตลอด
ตลอด
อีกทีนึงก็
ไม่คนรวยก็มีบ้างแต่ก็มีแบบสิบแปดมงกุฎเหมือนกัน
อ๋อ อ่า เออ มีจริงเหรอ
พี่เคยเล่นสิบแปดมงกุฎด้วยเหรอ
จริงเพิ่งเล่น
ติดมาปะเนี่ยอันตรายนะ
นิดหน่อย
เฮ้ยอันตรายนะ
แล้วยังไงแล้วอารมณ์ธีมของซีรีส์อันนี้จะเป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงครับ
ก็หลากหลายรสชาติครับผมมีทั้งสนุกสนานสนุกสนานกับ comedy เนาะแล้วก็มีดราม่ามี
คอมดราม่ามีหมด
มีหมดนะครับอยากอยากให้ดู
คือขออีกอย่างหนึ่งคือจะขอฉากแอคชั่นแล้วแหละ
อ่าอีกนิดนึงก็คือต่อยกันอะไรครับเนี่ย
เออ
แล้ววันนี้มีแฟนๆ เอารถทรัคมาให้เราด้วย
อืมผม
ใช่
เป็น
ผม
ครับ
ยังไงบ้าง
เห็นอยู่ของของพี่บาสของเรา
ครับอร่อยครับ แล้วก็
ไปชิมยัง
ชิมครับ อร่อยเลย
ไปถ่ายรูปยัง
ถ่ายแล้วครับ
อ่า
ของผมเป็นเป็นเอ่อ food support มาครับผมก็ก็เรียบร้อยแล้วครับอร่อยครับมื้อแต่แต่เช้าเลยซัดเรียบร้อยครับ
ครับขอบขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมที่สนับสนุน
อ่าขอขอบคุณด้วยแฟนๆ
ที่
นะครับ
โอ้วันนี้แฟนๆมาเยอะแยะเลย
สนับสนุนฮะ ใช่ฮะ
ใช่ครับ
อ่าฝากขอบคุณแล้วก็ เชียร์ซีรีส์เราด้วย
ได้ครับ
ครับผม ก็ ขอบคุณนะครับที่ support มาตลอดนะครับผมทั้งแฟนคลับพี่แม็กซ์แล้วก็น้องบาสนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เรามีโปรเจกต์คู่กันก็คือ
ครับผม
Forever You Project นะครับผม
เป็นโจฮันกับน็อต
โจฮันนอตนะครับผมยังไงก็ฝากเรื่องนี้ไว้กับทุกคนอ้อมอกอ้อมใจทุกคนนะครับผมนี่เป็นไง
นะครับ เออทุกคนเต็มที่กันทุกคนจริงๆครับไม่ได้มีแค่เราแค่สองคนด้วย
ใช่ครับ
นะครับผมมีถึงสี่คู่แปดคนนะครับแต่เขาบอกว่าในกองเนี่ยสี่สิบชีวิต
สี่สิบชีวิตใช่
สี่สิบคือนักแสดงเดียวนะครับผมยังไงก็ทุกคนเต็มที่กันนะครับผมยังไงฝากไว้ด้วยครับผม
ใช่
อ่า แล้วยังไงเราจะได้ดูเบื้องหลังอะไรยังไงช่องทาง ของ
ก็
ติดตามทาง
ซีรีส์หน่อย
X เนาะตอนนี้
อาร์เอ็กซ์ ครับผม
ทาง X หรือ Twitter นะครับผมของ
ของ Forever You นั่นแหละครับโปรเจกต์
Forever You Project
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ับ